คือตอนนี้ธุรกิจเหมืองของพ่อเลี้ยงก็ทำเงินได้มากพออยู่แล้ว พ่อเลี้ยงจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องไอ้ยาเสพติดทำไมครับ
เหมืองอ่ะมีไว้ฟอกเงินเคลียร์ไหม
เคลียร์ครับ
แต่คุณต้องตอบคำถามผมเหมือนกัน
เฮ้ยผู้กอง
ผมไม่เคยทำงานเหมือนสมัครเล่น
ผู้กองครับ มันเรื่องใหญ่นะครับนั่นน่ะนั่นน่ะสิ ไอ้อย่างครับผู้กอง
นี่ ไหนๆก็ไหนๆละมาดูด้วยกันเลย
เชิญครับผู้กองครับ ผู้กองครับกองได้มันยังไงครับน่ะนั่นน่ะสิ
ไม่ต้องรู้หรอกนะ
ผู้กองครับ แล้วผู้กองจะยะยังไงต่อไปครับน่ะ นั่นน่ะดิผู้กอง
เฮ้ย หรือว่า ผมควรบอกสารวัตร
เฮ้ยบัดใต้เด็ดขาดเลยครับผู้กองห้ามบอกเด็ดขาดเลยครับ
เฮ้ย แต่จะให้ผมปล่อยผ่านผมก็ทำไม่ได้
งั้นเขาก็ไปย่ำมันคนเดียวนะครับผู้กองดีที่สุดครับ
ไม่ได้ เรื่องใหญ่แบบนี้ เฮ้ยหรือว่าบางที ผมอาจจะลองติดต่อพวกปปส.ดู
เข้าท่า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 ครับคล้ายๆกับแจ่มแมวเลยครับผู้กอง
คุณลองดู ดูอะไรกัน กำลังดูงานกันอยู่ครับ
งานอะไร ไหน ส่งโทรศัพท์มา
นี่ครับ
นะครับผมขออนุญาตดูหน่อย ผู้กองดูอะไรครับเนี่ย
อยากดูด้วยกันใช่ไหมครับมาครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ น้องลินครับ ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยครับ
ขออนุญาตครับ
พวกบ้า
ครับแม่นแล้วครับเพื่อนว่าผมกับผู้กองเนี่ยชอบนางแบบคนเดียวกันครับก็เลยอู้กันถูกคอครับ <laughs> แบบว่าใหญ่ครับใหญ่เต้าหัวละอ่อนเกิดใหม่นะครับ <laughs> ใหญ่แท้ๆครับ
ทำงานกันได้แล้ว
ครับ
อะไรเนี่ยโบไม่เห็นมีอะไรเลย ดูมันแปลกๆครับสารวัตรเชื่อผมแล้วมันต้องมีอะไรนะ เชื่อผมเถอะ
ผู้กองครับผู้กองเนี่ยได้อย่างไรครับที่อย่างสารวัตรซอกคลิปมาเจอครับ
นั่นน่ะดิ ก็เก็บไว้ที่โฟลเดอร์ลับไงหมูไม่เห็นจะยากเลย
อ๋อมันเป็นใจอี้นี่เอง <laughs> ผู้กองครับ เดี๋ยวว่าอาจารย์ใจอี้ก็ขอดูน้องลินได้ก่อนครับ <laughs> ขอบคุณครับผู้กอง ยอม
รักในความยุติธรรม และมีศักดิ์ศรี
Bugaboo Inter